สวัสดีครับ ตอนสองแล้วครับ วันนี้
จะพูดอะไร
เอาเออจะพูดอะไรพูดอะไร
ครับผมนี่ ก็จะได้เยอะกว่าเดิมครับผม นี่ครับ
อุ้ยเดี๋ยวไปลูก
ไอ้จับใจไป
ครับ เราได้
ใจไปลูก
ผู้หญิง ใจบุญอีกหนึ่งคนมาช่วยเรา
หลีกไปลูกค่ะลูกชาย
ครับ
เรื่องข้าวเป็น
เยอะมาเยอะนะ
ซื้อลงไม่โทรให้บายเลยมาไม่มาไม่มาก็ไม่ซื้อ
วันนี้ ครับพี่ของเรา
ไม่ไหว
พี่ของเราเหนื่อยไหมครับพี่
ไอโยเดี๋ยวก็ใจเย็นๆนี่
ไม่ ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
วันนี้มีกำลังใจนะครับ
ไม่เหนื่อย ได้บุญได้บุญ
นะมีกำลังใจมาด้วย
no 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 ไม่เกี่ยวอ่ะ
อ๋อเขาเลิกกันแล้วครับ เลิกกันแล้วขอโทษครับ
เลิกกันแล้วอ่ะ
คนนี้เป็นไม้นะครับ ใครสนใจคนนี้ก็มาหาได้ครับ
เชิญเลยค่ะ
ไปก็ตาย
ไป
ตายได้
อ๋อครับผม
ทำกองละห้าสิบเลย
นี่ครับ
แต่ละห้า
ชุดนี้เป็นผัดกะเพราแล้วครับ
หรือไม่ได้ไม่เกิน
ผัดกะเพรา
อ๋ออยู่นะครับ
ผัดกะเพรานะครับ นี่ก็ท่านสจเหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวโทรถาม
ติดตั้งข้าวกล่อง ครับ โอ้โหครับ
หกสิบหรือพี่อยู่ ถูกแล้ว
พนักงานทุกคนครับ
สามสิบกองละสิบอะทำกองละสิบ
นี่ครับ
มายัง โอเคโอเคเดี๋ยวมาเลยนะ
ครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วหนึ่งร้อยกล่องแรกครับ
อ่า เออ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 
เราจะสมบูรณ์แล้ว
อ่าโอเค
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงมึงกินข้าวกินยาก่อนเออเราพูดถึงกินข้าวกินยาเราก็ไม่ได้กิน
งงงง
ครับ อันนี้ครับผู้ใจบุญ นี่ครับ
เอาทำไมเออเนี่ยห้าเออห้า
ครับ
เดี๋ยวใส่
อ่า เดี๋ยวผัดกะเพราไก่มาแล้วเราจะมาต่อตอนที่สามแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ